ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ ผมต้องบอกแล้ววันนี้ผมรู้มากจนบางทีว่าการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินสามสี่ร้อยล้าน จัดงบให้ตำบลอบต เงินพวกนี้นะมันดูเหมือนน้อยนะแต่สำหรับคนอย่างเราเนี่ยเงินร้อยล้านเนี่ยโอ้โหเฮียแม่งชาตินี้ไม่ใช่จะหากันได้ง่ายๆใช่ไหม คนบางคนแทบทั้งชีวิตคงไม่เคยมีโอกาสได้เห็นใช่ไหม ศัพท์ใหม่นะครับ เขาคุยกันว่าเท่าไหร่ห้าโลตันหนึ่ง ตันครึ่งเขาคุยแบบนี้คุณรู้ไหมครับ ร้อยโล ร้อยโลคุยกันแบบนี้นะครับฉะนั้นคนมันแย่งกันเข้ามามีอำนาจนะแล้วมันก็เข้ามาเพื่อจะกอบโกย แต่ว่ามันไม่ได้คิดจะทำเพื่อให้ประเทศเจริญขึ้น การทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้มีการปราบปรามทุกวันนี้ จนป่านนี้คุณเห็นไหมว่า ยังไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อไหร่ มันยากไหมครับ น้ำหนักหนึ่งโลก็หนึ่งล้านนะครับกระดาษหนักหนึ่งโลก็หนึ่งล้าน การเลือกตั้งนะครับคือผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมมันวุ่นวายเหลือเกินกับแค่การเลือกตั้ง ประเทศเราจัดการเลือกตั้งมากี่ปีกี่ชาติกันแล้วนะ นะ ทำอย่างนั้นเราไม่เคยจัดการเลือกตั้งเราจัดการเลือกตั้งมันด้วยมันจะยากตรงไหนนะ ทำไมใช้เวลาต้องหกเจ็ดปียังไม่มีการเลือกตั้ง เราเลือกตั้งท้องถิ่น เลือกตั้งแม่งไปเลยพร้อมกันหมดทั้งประเทศเลย จะได้เสียงงบประมาณทีเดียวใช่ไหมครับ ทำไมจะต้องเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนกรุงเทพที่หลังสสที่หลังสกที่หลังสขที่หลังอบจก่อนอะไร ทำไมไม่ทำแม่งพร้อมกันทีเดียวไปเลย ทำประชามติไปเลยก็ได้ นะครับเข้าคูหาก็เลือกตั้งเนี่ยครับ อ้าวอันนี้เลือกอันนี้ตู้นี้เลือกอันนี้ เต็นท์นี้เลือกอันนี้เลี้ยงแม่งห้าเต็นท์เลยก็ได้ เสียเวลาทีเดียว จริงไหมทำไมชอบคิดว่าคนไทยโง่ ทำไมมันจะยากนะจะมีใบบัตรเลือกตั้งทั้งห้าใบก็ได้อันนี้เอาเลือกอบจอันนี้เลือกสกอันนี้เลือกสขอันนี้ลงประชามติอันนี้รองรับทำประชามติแก้ไขทำเวลาเดียวกันก็ได้ ใครโง่ก็ไม่ต้องทำ ใช่ไหมคุณว่าคุณโง่ควรจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมครับไอสัตว์แค่เลือกตั้งมึงยังเลือกผิดอ่ะ ผมไม่บอกว่ามันติดขัดอะไรเลยวะ ประเทศเราไม่ไม่ใช่ไม่เคยจัดการเลือกตั้งนะครับ เราจัดการเลือกตั้งมันรู้กี่สมัยแล้วตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า ผมก็เลยไม่เข้าใจทำไมมันติดขัดอะไรนะครับงบประมาณไม่มีเลยครับในการจัดเลือกตั้งทำไมไม่รีบจัดจัดให้แม่งจบจบ ติดขัดอะไรครับทำไมต้องแยกกันนะ ก็จัดแม่งพร้อมๆกันไปเลย คนไหนโง่ก็ไม่ต้องมาเลือกหรอกครับนะ ขนาดมึงโง่ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้อ่านไม่ออกว่าบัตรนี้เลือกอะไรเลือกอะไรก็ไม่ต้องเลือกครับนอนอยู่บ้านแล้วกันเกะกะ ก็ไอ้พวกคนพวกนี้แหละครับที่เลือกควายเข้ามาในสภานั้นบัตรเสียเยอะก็ช่างมันไปไรก็จะได้รู้ว่าคุณภาพของคนไทยมันโง่ เลือกตั้งจบมีคนมาใช้สิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์บัตรเสียกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะบอกกันทั้งหมดเลยว่าวันนี้ คุณภาพคนไทยแม่งควายหรือคนเยอะกว่ากัน จะสนใจทำไมนะ ทำไมจะต้องมาระมัดระวังต้องมาบริการขนาดนั้นมันกลัวเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิด ผมมาแม่งเขียนกระดาษแผ่นเดียวเลยมึงเขียนไปเลยแต่มึงอยากได้ใคร มึงไม่รู้จักชื่อผู้แทนมึงไง มึงจำหมายเลขผู้แทนมึงไม่ได้นะ เขียนแม่งในกระดาษเลยหย่อนลงกล่องอะไรยังได้ ใช่ไหมนี่โอ้โหเอาต้อง ดูแลกันขนาดเหมือนคนไทยปัญญาอ่อนนะ จริงป่ะ ไม่เหมือนคนไทยปัญญาอ่อนแสดงว่าคุณภาพการศึกษามึงต่ำมาก คนไทยแม่งโง่ขนาดแม่งเลือกกาบัตรลงคะแนนผิด ใช่ไหมครับ เขาบอกให้กากบาทเอาไปเขียนเครื่องหมายถูกผมว่าไม่ได้สนใจหรอกเขาจะกาหรือจะติ๊กหมายเครื่องหมายถูกก็เหมือนกันเนี่ยก็รู้เขาจะเลือกช่องนี้ ใช่ไหมเขาจะกาซ้ำหรืออะไรก็แต่ก็มันกาจุดเดียวก็ถือไม่จะเป็นบัตรเสียได้ไงวะกูก็ไม่เข้าใจอ่ะคุณดูแล้ววันนี้ ก็บอกโอเคแค่คุณบอกคุณจะเลือกไหมคุณติ๊กถูกก็โอเคละกูจะเอาเบอร์เนี้ย เปิดมาดูเอา มันมีอยู่ห้าเบอร์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ที่เบอร์สองเนี่ย มันแปลว่าอะไร บัตรเสียหรือว่าเขาจะเลือกเบอร์สองเอาคนนี้เอากูถนัดกากบาทกูตาไม่เต็มช่องกูขี้เกียจกูก็กาติ๊กติ๊กนิดนึงมันไม่ต้องขีดตรงมุมถึงมุม แต่มึงรู้ไหมว่าเขาจะเลือกเบอร์อะไรอ่ะแต่มึงไปขานเป็นบัตรเสียเนี่ยมึงควายหรือคนตกลงใครโง่กันแน่วะ กรรมการนับคะแนนหรือว่าคนกาโง่ทำไมจะต้องทำให้มันยุ่งยาก บัตรเลือกตั้งแม่งเอาวันนี้มาถึงเอาวันนี้นะ เราจะเลือกตั้งพร้อมกันเลยสกสขผู้ว่า ใช่ไหมเอาบัตรใบสีแดงนะผู้ว่าใบสีเหลืองสกใบสีเขียวสข ถ้าใครควายกาผิดก็ถือว่ามันควายไง ใช่ไหมครับ จะไปสนใจอะไรอ่ะก็ให้มึงมาเลือกแล้วมึงเสือกควายกาผิดก็เรื่องของมึงนี่ จะสนใจทำไม นะบางเรื่องบางเรื่องมันปัญญาอ่อนมากเลยผมมองดูนะ มานั่งจุกจิกไอ้เรื่องส้นตีนมากเลยกลัวประชาชนจะสับสนถ้ามันโง่ขนาดนั้นก็ไม่ต้องเลือกแล้วไอ้ควาย ถ้าเลือกพร้อมกันเลยคนต่างจังหวัดจะรับเงินซื้อเสียงมึงก็รับก็รับไปเด็มึงรับแล้วมึงกาถูกกาผิดมึงก็กาก็ช่างแม่งไปละ สนใจทำไมอ่ะมึงจับให้ได้ก็พอใช่ไหมเออมันละซื้อเสียงกันนะ อ่าเศรษฐกิจหมุนเวียนดีด้วยนะใช่ไหมเฮ้ยรอบนี้แม่งเลือกทีเดียวทั้งสกสขสท ใช่ไหมอบจ เลือกแม่งพร้อมกันหมดเลยมึงจำให้ดีแล้วบัตรใบไหนเอามึงอยากจะรับเงินอ่ะเฮ้ยมาเอาไอ้นี่กูแจกคนละห้ารับไปเลยนะถ้ามึงรับได้ มึงก็รับไปแล้วกันไปถึงไปเลือกมึงจะกาใครกูก็ไม่รู้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยจับสิครับมีหน้าที่จับนี่ครับ เห็นไหม แล้วนี่ผมไม่ได้มองนี่มันทำไมคนไทยมันปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยมั้ง ก็กากาแม่งไม่ได้เหี้ยถ้ามึงจะมา กระเสือกกระสนที่ลนมากาลงคะแนนแล้วกลัวเขากาผิด กลัวไอ้นู่นนี่ ก็มึงให้ดูอะมึงหยิบเข้ามาเอาเหี้ยนี่มันเอามันต้องการจะติ๊กหมายเลขสามหมายเลขสามขานไปเลยอ้าวให้ทุกคนดูหมายเลขสามนะมันจะขีดเดียวมันจะขีดเต็มไม่เต็ม มันจะขีดค่าก็ช่างแม่งมันกาผิดก็มึงฆ่าทิ้งแล้วอ่ะมันขีดใหม่ก็ช่างมันเนี่ย ก็กูขีดไปขีดกูฆ่าก็จะเป็นบัตรเสียได้ไงอ่ะ นี่บอกว่าเนี่ยมึงทำเหมือนกับประชาชนปัญญาอ่อนนะ แล้วในคุณภาพประชาชนมันโง่ขนาดนั้นเลยหรอวะแค่แค่เลือกตั้งเนี่ย ที่รัฐบาลโง่ๆอ่ะทำผิดพลาดไม่รู้กี่เรื่องไง ไอ้คนนั้นน่าควรจะระวังว่าล่ะ บริหารประเทศโง่ๆเสียค่าโง่ ค่าโง่ทางด่วนค่าโง่อะไรเต็มไปหมดอ่ะไอ้นั่นยิ่งน่าสมเพชกว่าอีกประชาชนกาผิดกาถูกก็ช่างแม่งไปเถอะมันอย่าไปซีเรียสนั่นเลยครับ กาผิดยังไม่เจ็บใจแต่เลือกคนผิดว่ะ แล้วก็มากติกาแม่งหยุมหยิมอันนั้นห้ามนี่นี่ไอ้ผิดอันนี้ยุบพรรคอันนั้นถูกตัดสิทธิ์ไอ้สัตว์แต่คนโกงทั่วบ้านทั่วเมืองมึงไม่เคยไปจับมันเข้าคุกประเทศนี้แม่งดัดจริต เออผมชอบให้บัตรเสียเยอะๆจริงถ้าไอ้พวกมันโง่ๆขนาดมึงยังกาทำบัตรเสียนะจะแสดงมึงแม่งไม่รู้หรอกมันมาเลือกตามคำสั่งอ่ะแต่ถ้าคนมันตั้งใจจะมาเลือกใครแม่งมันกาไม่ผิดหรอกครับใช่ไหมไอ้บัตรเสียเนี่ยดีกูชอบให้มันเสียเยอะๆไอ้พวกแจกเงินไม่ได้ช้ำใจไง นั้นบางเรื่องบางเรื่องมันทำให้ง่ายๆมันก็ง่ายมันเสียทำให้ยากกันในวุ่นวาย นั้นอย่าไปมองนะถ้าเกิดคนไหนมันโง่มันกาผิดก็ดีดีครับ ใช่ไหมไอ้พวกที่เกณฑ์มาเลือกเนี่ย แม่งเขาสั่งมาก็เกณฑ์กาผิดกาถูกคนเฒ่าคนแก่ ไม่เคยติดตามข่าวสารการเมืองลูกหลานบอกหัวคะแนนบอก ให้กาเบอร์นั้นเบอร์นี้กับมากานั้นถามพวกนี้รู้ไหมว่า เลือกคนนี้แล้วมันจะเสียหายยังไงเลือกคนนี้มันจะดียังไง ในคนพวกนี้มันไม่ควรจะออกมาเลือกตั้งเสียด้วยซ้ำ ความจริงการเลือกตั้งมันต้องยากๆใช่ไหม ถ้าเกิดแม่ง คนที่จะมาออกมาลงคะแนนยังไม่รู้วิธีการเลือกตั้งมึงไม่ต้องเลือกหรอก เพราะพวกมึงเนี่ยส่งสสควายเข้าสภาเต็มไปหมดอ่ะจับได้แม่งติดคุกให้หัวตอยหมดไอ้พวกที่โกงเลือกตั้งเนี่ย ล่าสุดนะครับเขาทำบุญสองพัน โดนใบส้มใช่ไหมครับ ถูกตัดสิทธิ์ทำบุญก็ไม่ได้หรอครับ พระไม่มีสิทธิ์ไปลงคะแนนไม่ใช่ทำบุญกับพระมันผิดด้วยเหรอวะ เออ แล้วพอตอนนี้ศาลตัดสินนี่ยังไงครับ อยู่ดีตัดสิทธิ์กูเฉยเลยกูควรจะได้เป็นสสกูไม่ได้เป็นสสละ เลือกตั้งซ่อมเรียบร้อยแล้วนี่เอายังไงครับอันนี้นั้นทำกติกามันง่ายๆหน่อยครับบางทีผมว่าข้าราชการและคนกำหนดกติกาแม่งโง่ประชาชนเนี่ยครับ ชอบคิดว่าประชาชนปัญญาอ่อน นะครับถ้าประชาชนไร้ความสามารถในการที่จะมาลงคะแนนก็ไม่ต้องมาลงแล้วใช่ไหม การมาลงคะแนนเยอะๆไม่ใช่เป็นผลดีเลยนะ ถ้าการมาลงคะแนนนั้นถูกกวาดต้อนมาครับ เอาคนที่อยากมาลงมาลงคะแนนดีกว่าครับ คนอาจจะมาใช้สิทธิ์แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเนี่ยถ้าเสียงคนที่มาเลือกเป็นเสียงที่มีคุณภาพ คนมาใช้สิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แม่ง กวาดต้อนมาตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะมีประโยชน์อะไรครับ ใช่ไหม ถึงเวลาใครไม่เคยสนใจเว้ยวันนี้ต้องมีมาเลือกตั้งมึงไม่มาก็เรื่องของมึงเนี่ยมึงไม่สนใจเหตุการณ์บ้านเมืองคนพวกนี้ควรจะมาเลือกตั้งไหม เอาคุณว่าจริงไหมถึงว่าเรากำหนดละวันเลือกตั้ง ยี่สิบมกรา ใครจะมาใครไม่มาก็เรื่องของมันอ่ะ คนสนใจเลือกตั้งมันลืมไหมเฮ้ยวันนี้เอ้ยวันนี้ลืมเอ้ยกูลืมลืมไปเลือกตั้งมีไหม มีไหมคนที่แบบสนใจการเมืองแล้วแม่งลืมไปเลือกตั้งคุณว่ามีไหม ผมว่าเนี่ยนะสิ่งที่ถูกต้องคือวันนี้ต้องเอาคนที่สนใจการเมือง คนไม่สนใจการเมืองไม่ต้องไปบอกมันมากหรอก มันจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมา บางทีมันยังไม่รู้จักแม้กระทั่งคนที่มันเลือกเป็นใครอ่ะมันจะมาเลือกทำไมอ่ะเลือกตามหัวคะแนนใช่ไหม หน่วยเลือกตั้งไม่ต้องเยอะแล้วครับ แต่ขอในที่ที่มันตรวจสอบง่ายๆหน่อยหน่วยเลือกตั้งเยอะเกินไป นะครับประชาชนลำบากก็ไม่ต้องมาเลือก เขาแม่งโกงเงินบัตรมั่วชิบหายหมดแล้วเนี่ย หน่วยเลือกตั้งไม่ต้องเยอะแล้วครับ คนอยากเลือกตั้งมันไปมันจนได้นะต่างก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไม่ต้องบริการขนาดนี้หรอกเหี้ยเปลืองงบ หน่วยเลือกตั้งอยู่จุดเดียวเลยนะครับ จุดใหญ่ๆนะครับคนจะได้ช่วยกันดูด้วยว่าเอ้ยมันมีการนับคะแนนโกงหรือเปล่า เวลาทำอะไรมันโปร่งใสแต่หน่วยเลือกตั้งเล็กๆย่อยๆ ไอสัตว์แม่งบ่ายสองมึงนับคะแนนเสร็จแล้วล่ะ เจ้าหน้าที่ดูเองคุยเอง โกงชิบหายต่างจังหวัดไปดูได้เลยครับ เติมบัตรกันเองเอาพวกมึงไม่มาใช่ไหมกูเอา กรอกให้เลยมาถึงเวลาชาวบ้านมา มึงไม่ต้องเลือกแล้วกูเลือกให้มึงแล้ว คุณเคยเห็นไหมครับ ต่างจังหวัดแม่งเป็นแบบนี้เลยนะ ยิ่งพื้นที่ห่างไกลอ่ะ เออเห็นไหม เอ้วันนี้เอาจุดเลือกตั้งจุดใหญ่ๆพอให้มันมาเลือกตั้งกันยากๆหน่อย เลือกแม่งพร้อมมันเดียวทั่วประเทศเลยบัตรเลือกตั้งสิบใบก็ช่างมันนะ ถ้าใครแม่งควายเลือกไม่ถูกก็ไม่ต้องเลือก จะได้ประหยัดงบหน่อยใช่ไหม นี่แม่งซอยหน่วยเลือกตั้งก็ถี่ยิบเลยเฮียแม่ง จะไม่รู้จะบริการเอาใจกันถึงไหนแทบจะทุกหมู่บ้านแล้วในกรุงเทพอ่ะใช่ไหม จัดแม่งจุดใหญ่ๆเลยเฮีย ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วขับรถมาแล้วแม่งไม่ยุ่งยากหรอกครับแต่หาที่จอดรถสะดวกสะดวกหน่อยแล้วกัน รถเมล์ผ่านพอละเดี๋ยวใครอยากเลือกตั้งมันก็มากันเองนะ นั่งมอเตอร์ไซค์วินมาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาแล้วทีโอ้โหหน่วยเลือกตั้งแม่งละเอียดยิบเงินงบประมาณเท่าไหร่ต่อหน่วยใช่ไหมค่าเช่าตรงเข้าเต็นท์จ้างค่าแรงเบี้ยเลี้ยง แล้วแม่งตรวจสอบลำบากด้วยส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำก็วุ่นวาย ตรวจสอบคุมมันก็ไม่ได้คะแนนมันเลยปี้กันออกมาเต็มถังไปหมดใช่ไหมครับ ผมว่าลองอะไรใหม่ๆกันบ้างดีกว่ามั้งครับ เห็นไหมเพราะระบบเดิมๆมันไม่ได้ แก้ไขปัญหาเรื่องซื้อเสียงขายเสียงการโกงเลือกตั้ง เห็นไหมตอนผมเห็นไหมเขตหนึ่งผมแม่งไอสัตว์ คะแนนแม่งไปห้าพันแล้วไอ้ตอนเช้าเหลือสองร้อยเย็ดเค อีกเขตหนึ่งหมื่นห้าแล้วครับตอนเช้าเหลือสองร้อยอ่ะ คือความเฮี้ยมันอ่ะใช่ไหมครับ แล้วจะบอกไม่โกงได้ไง ใครไม่อยากไปเลือกตั้งก็ช่างเขาดิไม่อยากไปก็เรื่องของมึงใช่ไหม นี่ไม่อยากไปก็ไปบังคับเขาให้ไปนะเออไอคนอยากทำงานการเมืองก็ไปตัดสิทธิ์เขาไอชิบหาย เออ มันตลกไหมประเทศนี้ นี่มันประชาธิปไตยตรงไหนวะ กูไม่อยากไปเลือกตั้งกูมองไอ้เหี้ยไม่มีใครอยากแล้ว กูไม่ไปถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเอาไอ้เหี้ย ก็กูไม่อยากไปอ่ะ มันประชาธิปไตยตรงไหนวะ ถ้าไม่ไปเลือกตั้งแม่งถูกตัดสิทธิ์ คุณว่ามันมันประชาธิปไตยวะ เลือกหนึ่งเดือนก็รู้ผลเนี่ยมันควรจะรู้ผลคืนนั้นด้วยใช่ไหมแม่งโกงชิบหายหมดนะ แล้วคุณยังให้ไอ้คนขี้โกงแบบนี้มา ปกครองประเทศอะ สันดานขี้โกงขนาดเนี้ย มึงนับภาษาพ่อภาษาแม่ไง นับคะแนนนะกว่าจะตั้งรัฐบาลได้เฮียกว่าจะรู้ผล ใช้เวลาแม่งเป็นเดือนๆอ่ะนะมันสมองคนขนาดเฮี้ยๆอย่างเงี้ยครับ นั่นพอเลยประเทศนี้แม่งถึงเวลาแล้วที่เด็กมันด่านะถูกต้องแล้ว วันนี้ผมเชียร์เด็กเต็มที่นะ เรื่องเฮี้ยๆแล้วให้มันแฉเด็กแฉเยอะๆหน่อยทำไมจะต้องเอาซุกไว้ใต้พรมแล้วในเมื่อเป็นความจริงอ่ะ นั่นใครจะชื่นชมศรัทธาตามสบายนะกูไม่สนใจคนเฮี้ยๆแบบนี้นะไม่ให้ราคาเลยนะหมอ มันเนี่ยทำแม่งเลยเรื่องง่ายๆแม่งทำเป็นเรื่องยากไปหมด ไอ้เรื่องยากๆทำให้มันง่าย ขั้นตอนน่ะเยอะพิธีกรรมตัดออกมั่งก็ได้นะครับ อืมใช่ไหม คนบางคนแม่งไงมาตั้งกติกาอย่างนั้นยุบพรรคอย่างนี้ยุบพรรคไอ้เหี้ยแต่คนจังไรเต็มสภา วันนี้พูดได้คิดเห็นบอกว่าประเทศเราแม่งล้มเหลวมาไง นะใครบอกว่าสมมติใครบอกมันดีมากนะ ผมไม่เอาด้วยแล้วครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาด